ไปโรบินสัน
ไปทำไม เออ วันนี้เลิกเรียนแล้ว
ไปโรบินสัน
เออ เออ ไป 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 วันนี้เลิกกี่โมงแพลงก์ตอน
17 นาฬิกา
17 นาฬิกาครึ่ง เพราะว่าวันนี้ลูกเรียนอะไรครับ
เก้า
วันนี้ลูกเรียนคาบเก้า
คาบเก้า
คาบเก้า คาบเก้า ภาษาอังกฤษ
เอ้ย ภาษาอังกฤษ
อ๋อ วันนี้คุณครูสอนอะไรภาษาอังกฤษ
รถบัสเซอร์บุญรวมกำลังซ่อมอยู่
โอ้ ซ่อมนานจังเลย
รู้แหละ
เนี่ยบรรยากาศพี่ๆ เขาจะซ้อมกีฬาใช่ไหม จะมีกีฬาสีวันไหนอะแพลงก์ตอน
ไม่รู้
บรรยากาศรับน้องแพลงก์ตอนคาบสุดท้ายเพื่อนเลยนะ มันก็เลยรถไม่ติด ถ้าน้องแพลงก์ตอนเลิกพร้อมกับเพื่อนๆ รถก็จะติด ใช่ไหม วันนี้พ่อมารับด้วย มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ ลาบูบู ลาบูบูสองตัว
นี่ไง เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดท่าพุ่งน้ำให้ดู
เออ วันนี้เรียนว่ายน้ำ ได้พุ่งน้ำมื้อนี้ ไหน โอ้
ลูกดำน้ำเลย
บ่
เออ
ม่วนอยู่บ่ เออ
เฮ็ดท่าปลาดาว
เออ ปานนั้นก็บ่อยากเรียนว่ายน้ำ
ไปโรบินสันต่อ
<laughs>
ไปซื้ออันนั้นที่มันชีสอันนั้นน่ะ
เออ ไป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  เล่นกับขุนพลอยู่บ่มื้อนี้
ฮะ
ทำไมไม่เล่นกับเพื่อนนะ
เล่น เล่นอยู่
เออ เล่นอยู่ ไปไป เดี๋ยวชน เดี๋ยวชน พี่นิวบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับคนนี้ <laughs>